เป็นระเบียบว่าสัมบ่มีมาตรฐาน
คุณนิคมนี่อยู่ในเขตแดนไหนครับถือว่าเป็นฝ่ายทีมไหนครับ
เป็นกลุ่มเทิงเมตา
จา
ผมท่องสิงห์เหนือดิครับ
สิงห์เหนือไหมจ้า
จา ชัดเจนนะครับตีนรก
ปีนี้พบความมั่
สนับสนุนสิงห์เหนือไหมจ้า
ป้องกันได้คนนี้คำนวณ
นใจมาหลายปานไหนครับ
เพราะว่าผู้ชโก
คำว่า
พอสำเริง
มั่นใจนั้นเต็มร้อยมาแล้ว
บ้องสาการได้นะครับผู้จัดการ
เต็มร้อยเห็นบ่ครับ
เต็มร้อยมาแล้ว
มื้อนี้
ร้าน
จ้า
แกเสียจากประตูครับ
.com
เป็นหมู่บ้าน
พอ
ถ้าผู้ใดยิ่งได้ให้ลูกละ 100 บาท
หน่วยและ
ลูกละ100 บาทครับ
จ้า
อาจารย์
เอาละครับเจอไปแล้วครับดาวคุยว่าครับไอ้ดาวสั้นว่าครับเจอไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปพูดคุยอีกหลายต่อหลายท่านครับ
นะครับผู้ให้การสนับสนุน
ตอนนี้มีรู้สึกจะมีกองเชียร์โอ้โหเต็มไปหมดครับเด็กๆนะครับ
ทางนี้เป็น
นี่แหละครับ
กองเชียร์หนาแน่นแน่วันนี้
หนาแน่นครับกองเชียร์ครับตรงนี้ครับ
ด้านองค์ตัง
ความสนุกสนานจะบังเกิดขึ้นหรือไม่ครับอยู่ที่กองเชียร์นั่นนะครับตอนนี้ครับ
องค์ตังนะครับองค์ตังทางเสือโก้ คุณลุงเพชร1-2 1-2 6 ประตูต่อ
ครับตอนนี้ผมอยู่นะวัดบ้านหัวฝายครับตำบลเสือโกกอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับพบกับผมเช่นเคยครับ
100 บาท นะครับ นี่คืออาชีพฟุตบอล ส่วนผู้ที่อยากสนับสนุนครับเกี่ยวกับอาชีพฟุตบอลนะครับเรียนเชิญได้นะครับ
ถาวรย้อนตำนานจากช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงครับ
อยู่ทางกับผมได้ประชาสัมพันธ์มื้อนี้
มื้อนี้ผมจะพาพี่พาน้องมาพบกับ บรรยากาศครับการแข่งขันฟุตบอลประเพณีประจำปี
ในการพิธีการกัน ทางพวกกับผมได้นะครับ
2564 ครับมื้อนี้ จะมีความสนุกสนานนะครับผมจะเจาะข้างสนามครับว่าสนุกสนานในมื้อนี้ครับ
ที่เห็นป้ายอยู่นะครับที่เห็นป้าย ผู้สำรองนั่น
เดี๋ยวก่อนอื่นครับผมจะก่อนจะลงสนามในช่วงนี้ครับนักฟุตบอลกำลังมาร่วมตัวครับระหว่างสิงห์เหนือเสือใต้นะครับคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่
ที่ละคน เปลี่ยนกันแป๊บเดียวเดี๋ยวพวกต่อไปถึง
คู่ขับเคี่ยวกันมาโดยตลอดทุกปีนะครับปีนี้สิมันทำได้ครับถือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นนะครับบอกได้เลยว่าครับมีความรักและก็มีความแค้นครับฝ่ายใดจะเป็นฝ่ายนำหรือบ่นำครับวันนี้แล้วผมจะพาไปพูดคุยกับนักฟุตบอลของแต่ละทีมกันก่อนนะครับติดตามมาครับผมครับตอนนี้ผมเข้ามาสู่ในกลุ่มของทีม สิงห์เหนือครับตอนนี้คุณเฮียงครับวันนี้มีความมั่นใจท่านใดครับคุณเฮียงครับ
โอ้ย 80% ครับ
80% นี่แพ้แน่นอนไหมครับ
ครับครับครับ
โอ้ แบบนี้บ่ไหวแล้วครับ 80% แพ้แล้วครับบ่มัน 80% ชนะนะครับชักกันนะครับคุณอ้วนนี่รู้สึกปีนี้เป็นไงครับแข็งแรงคือเก่าบ่
แข็งแรงคือเก่า
แข็งแรงคือเก่าอันไหนแข็งครับ
สู้แล้วแข็ง
ทุกอย่างครับโอ้โห สุดยอดครับปีนี้ที่เอาจากประตูครับคุณสิงห์เหนือครับ
สิงห์เหนือย่างหน่อยๆต้องขาปีนี้
5 ประตูครับเอาละครับมาอีกท่านหนึ่งครับคุณสามารถครับวันนี้เป็นไงครับเตรียมตัวมาดีป่ะครับคุณสามารถครับ
ปล่อยเขา
ฮะ
ปล่อยเขาเลย
ปล่อยเขาอย่างเดียวติเขาทั้งเขาทั้งของ
ทั้งเจ้าของ
เฮ้ยนี่แบบนี้เขาถือว่าล้มมวยนะครับแบบนี้ล้มมวยนะครับคุณพ่อครับวันนี้ปีที่แล้วเป็นไงคุณพ่อสนุกสนานมาปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
เต็มที่
ก็ได้แชมป์แล้วครับปีที่แล้ว
ได้แชมป์ติ
ครับ
ปีนี้จะรักษาแชมป์หรือจังไรครับคุณพ่อครับ
อาจจะสละให้คนจักปีอยู่หรอก
โอ้แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันคุณนะครับ
แบ่งกัน ชนะมาหลายปีแล้ว
อันนี้มันราคาคุยป่ะครับคุณ อันนี้ท่านไหนครับนี่ปิดหน้าปิดตานี่
ของแท้ครับ
ของแท้ติ
ครับ
โอ้ปีนี้นี่สิอ่อนคอหรือสิจังไหน
อ่อนอยู่ครับให้เพิ่นนำจักปี
อ่อนยกมันจังหน่อย ปีกายปีก้อนก็หอบไปคักแล้ว
ครับครับ
เอาละครับเดี๋ยวตามไปเบิ้งครับ ตอนนี้ผมกำลังพูดคุยกับ สิงห์เหนือนะครับตอนนี้กำลังจะเตรียมลงสนามครับ เดี๋ยวจะไปพูดคุยในฝ่ายของ
หัวลาน้อย
เสือใต้จะน้อยครับเอาละครับที่ท่านเห็นก็คือ
เรื่อง ช่างภาพ
ทีมจากทางไหนครับ
ท่านปลัด
สิงห์เหนือครับ
สิงห์
ลุง
สิงห์เหนือสิงห์
เหนือครับอยู่กำกึ่งครับ
เหนือครับ
สุริยันห้วยวงศา
ผมชักกระสงสัยครับ อยู่สิงห์เหนืออยู่เขตชายแดนพอดีครับ
คุณครูดิตยาครับ
มื้อนี้มีความมั่นใจมาทางไหนครับเขาความมั่นใจมา
แสนกอบ
โอ้
อสม
หลายป่ะครับ
ยสิงห์เหนือมา 100%เลยครับวันนี้
บ้านหัวฝาย
100% ครับ
สิงห์เหนือมา
คณะ
มื้อนี้กาว่าเสียจาก
100%
กรรมการ
ประตูครับ
โอ้วันนี้สิงห์เหนือเนี่ยมาจาก 3 ประตู
กองทุนบุญผู้สูงอายุ
3 ประตูบ่มี
ครับวันนี้
พร้อมกับ
การอ่อนคอเล่น
บอลขวาเลยครับ
บ่มีครับบ่อ่อน
ท่าน
วันนี้บอล
คอครับ
ร้อยโท
ขวาเลย
บ่มีพี่มีน้องครับวันนี้ครับ พกมาด้วยร้อยแค้นครับร้อยแค้น
ธรรมนัสนะครับ
แถวเลยแถวเลยแถวเลย
เอาละครับ
คุณครูสาธิตาเลื่อมใส
นี่ครับอีกท่านหนึ่งครับมาจาก
ผู้ช่วย วันลุกปว่าพุทธโกนะครับคุณครูสมศักดิ์ศรีโท
เสือใต้ครับเสือใต้นี่มื้อนี้บินตรงมาจากกรุงเทพเลยครับ
นี่คือฝ่ายผู้สนับสนุนอยู่ต่างกำแพง
ถ่ายรูปในรูป
บินตรงมาจากกรุงเทพครับมื้อนี้แกว่าที่เล่นจักนาทีครับ
ผู้สนับสนุนมาตลอด สำหรับนะครับทั้งสองทีม
บ่เกิน15 นาทีครับ
ตอนนี้ก็เป็นสิงห์เหนือเสือใต้
15 นาทีเอเดียครับ15นาทีเอเดียครับเอาละครับตอนนี้นักฟุตบอลกำลัง
พี่น้องกัน มีบ้างคุณหมอ
มีการลงสู่สนามครับ
มียาดมยาหอม
ทางช่องอีสานบ้านเกิดครับจะนำความสนุกสนานนะครับณขอบสนามให้ท่านได้เห็นกันอย่างจะๆอย่างสนุกสนานนะครับ
จะเตรียมไว้เด้อ จะเตรียมไว้ ได้ละบานี้ เกี่ยวกับการกีฬา
ถือว่าเป็นผู้ภาคมือฉมังมือท่องก็ว่าได้ครับนั่นคือท่านอบต.
100บาท สำหรับวันนี้นะครับในการถ่ายทอดนะครับของ
ป้ายแดงครับ ละอองตุลพิภาคครับสนามนะครับพบกันระหว่างสิงห์เหนือเสือใต้ครับ
อีสาน ในการแข่งขันฟุตบอล อีกส่วนหนึ่งนะครับที่
ถือว่าเป็นคู่ที่โอ้โหครับชะกาจชะกันครับคู่ขี้สูสีกันมาในทุกปีครับ
นี่จาก
ตอนนี้นะครับถือว่าเป็นคู่รักคู่แข่งครับ
ทีมรางวัล นะครับ
เบื้องหน้ากันใกล้ๆอย่างจ๋าๆนะครับแต่ละท่านแต่ละทีมครับ
ตอนนี้นะครับทั้งสองทีม
บางท่านเนี่ยครับทางฝรั่งเศสทางแอฟริกาหรือทาง
ก็ ถ่ายรูปอยู่
ทีมดังๆมาต่อไปแล้วนี่ครับแต่ยังเล่นตัวอยู่ครับยังเล่นตัวอยู่ครับ
ที่เราอยู่ไม่สวยมากเลย
หลายต่อหลายท่านนะครับ
เอา เรียนเชิญนะครับท่าน
นี่แหละครับ
คุณพ่อประสิทธิ์นะครับผู้ช่วยนะครับหรือผู้นำเพิ่นนะครับ
เป็นดาวซันโวอีกผู้หนึ่งครับสังเกตสีหน้าค่าตานะครับ
ฝ่ายปกครอง เกียรติกับเพิ่นเพราะฉะนั้นแล้วก็
ยังรู้สึกจะรุ่นๆเบาๆแห้งจังน้อยนะครับเบาๆแห้งจังน้อย
เอาเรียนเชิญนะครับคุณพ่อประสิทธิ์ก็ได้นะครับผู้ช่วยประสิทธิ์ เอาเรียนเชิญได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อยู่นี่กัน
โอ้โห รู้สึกว่าเสือไต้นี่จะ มีแต่ฉมังฉมังเลยครับ
เอาเรียนเชิญ เอานักกีฬาทุกท่านนะครับ
แป้วนี่ครับเจอแล้วครับนี่ดาวซันโวครับ
ถอดหมวกกันน็อกออก
นี่ก็ซันโวครับ
อย่าใส่ครับหมวกกันน็อกก็ต้องใส่
อันนี้เป็นดาวคุยโวครับจักสิได้บ่ได้ครับ มั่นใจว่ามือนี้จะเอา5 ลูกหรือ3ลูกหรือ 5ลูกครับมัน
เอาทั้งสั้นบอกป้องกันล้มนั่นมั้ง
ฮะ
เกี่ยวจักลูกครับมัน
มีหมวกกันน็อกพร้อม
สามลูกยืนเพื่อนครับ
3ลูกยืนเพื่อนครับ
เอาเชิญครับผู้ช่วยประสิทธิ์ครับเชิญ
3 ลูกยืนเพื่อน
สิงห์เหนือมาวันนี้สามลูกยืน
ครับ
โอ้โหครับเดี๋ยวก็รู้กันนะครับ
เพื่อน
ว่าระหว่างสิงห์เหนือเสือใต้คู่รัก
ในจังหวะนี้ได้ยินบ่อยู่หัน
คู่แค้นมือนี้ ใครจะเป็นฝ่ายที่
ผู้ช่วยประสิทธิ์ครับเชิญครับ
ตีไข่แตกนะครับผมจะเป็นผู้เอาไปทอดเองครับ
หาสามรองอยู่
ทำร่องตี
หาสามรอง
เอานะครับ
หาสามรองทันทีเลย
เอาละครับตอนนี้ รู้สึกจะ ราคาเกินตัวนะครับ
เสียงตบมือให้ดังๆจากบาทแน่ลูกหล
เอา
เพื่อ
าน
เชิญครับ
ช่วย
ผู้ช่วยประสิทธิ์นะครับเป็นตัวแทนผู้ใหญ่บ้าน สำหรับการกีฬาส่งถ่ายปีเก่าตอนรับปีใหม่เชิญครับ
ครับผม ครับ ช่วงนี้ได้เวลานะครับ
ครับพบกับผู้ช่วยก่อนครับ
นักกีฬา ของบ้านหัวฝายเฮานะครับ
มาเปิดการเปิดงาน
ระหว่างทีมสิงห์เหนือ กับเสือใต้ มื้อนี้ถ้าหากใครแพ้นี่ตีกันจะล่ำเนาะ ผมขอ เปิดงานสวัสดีครับ
กว่าผู้ช่วย20การเอาหลายขนาดเลยที่ไหว กำลังสวมมนกัน สันสนะต้องแพ้ว่าสันไหนจะในจังหวะสัน นักกีฬาคนหนึ่งรองเท้าไม่มี เริ่มแล้ว ในเวลา
นะครับ ในชุดฟอร์มสีแดงนะครับคือเสือใต้ครับ
อันใกล้ถึงนี้ ฟังเสียงนกหวีดนะครับเสียงกองเชียร์ให้สัญญาณกับนักกีฬาทั้งสองทีม
ในชุดสีดำนะครับ ชุดนักกีฬาสีดำเป็นสิงห์เหนือครับสิงห์เหนือครับ
เริ่มเลยครับ สิงห์เหนือ
เอาละครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ได้เล่นลูกก่อน สิงห์เหนือส่งให้ ทางผู้กองส่งยังไม่ได้ติมเพิ่มได้บ้าง ยังไม่ผ่าน ทางของมาเอาแล้วโอ้ ปูปู ส่งให้ เสือใต้ไปแล้วครับสิงห์เหนือ ยิง แล้วส่ง เล่นให้ทาง มง ยังบ่ผ่านเลยครับยังแย่งกันอยู่ข้างสนาม เสือใต้ได้อยู่รออีกครั้งหนึ่งชุดเข้า
เอาไปแล้วครับหนึ่งประตูครับ
0
เสือใต้ครับไอ้ไข่แตกไปทีเรียบร้อยครับ
เสือใต้นำไปแล้วนะครับ
ไข่หันด้วยนะครับโอ้โห
นำ ผู้กองได้ลำยังส่งไปให้ครับ ในทีมยังไม่ผ่านนะครับสิงห์เหนือยังได้อยู่เสือใต้ยังได้ ให้ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เสือใต้ยังไม่ผ่านสิงห์เหนือ ลองอีกครั้งหนึ่งจะยิงได้เปล่า ผ่านไปครับ ลูกออก เสือใต้ ลำเลียงให้กับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งอยู่กลางสนาม ผู้กองเข้ามาแย่งกันไว้ได้นะครับเสือใต้ยังได้อยู่จะได้ยิงไหมเอ่ยยิงไหมเอ่ยได้ไหมยังไม่ผ่าน ให้กับ เสือใต้ยัง ให้กับสิงห์เหนืออีกครั้งหนึ่ง สิงห์เหนือ ยิงไม่ เพื่อน เพื่อนอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่ผ่านสิงห์เหนือสิงห์เหนือยังได้อยู่ลำเลียงลูกเสือใต้ กดออกไป สนาม สิงห์เหนือได้ส่งกลางสนามให้กับเพื่อน ไม่ผ่าน หกจังหวะเดียว ยัง
โอ้เกือบครับเกือบ
พอเข้า เสือใต้ยังได้อยู่นะครับส่งให้เพื่อนมากลางสนาม หลอกล่อจะให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งจะส่งโค้ง ยังได้อยู่
บ้างดีๆบ้างดีๆเฮี้ยงแหลมมาเลย
สิงห์เหนือยังได้อยู่อีกครั้งหนึ่ง
จอเลยจ่าจอ
สิงห์เหนือ ให้กับเพื่อนนะครับจะได้ยิง เข้าไม่เข้าไม่เข้านะครับเสือใต้ยังได้อยู่เสือใต้ลำเลียงลูกขึ้นมา ลูกมันแรงนะครับเสือใต้ยังได้อยู่สิงห์เหนือเข้ามาแย่ง สิงห์เหนือยังส่งให้กับโคกโคกส่งยังไม่ผ่านเสือใต้เสือใต้ยังอยู่กระชิดนิดเดียวยังผ่านยังไม่ได้นะครับไปเลยทุกมอง นะ ไม่ได้ยิงนะครับลูกออก
ยิงอย่างเดียวเลย
ได้ประตูตัวเอง ให้กับเพื่อนอยู่กลางสนาม จะส่งผ่านไหมไม่ผ่านเสือใต้ ยิงลูกนี้ไม่เข้าอีกนะครับ ให้เพื่อนอยู่กลางสนามอีกครั้งหนึ่งกระชิบเบาๆ ได้ไหมได้สองคนรอเข้าซ้ายยิง ผ่านขวาอีกเยี่ยมเลย2-0นะครับ2-0ยิงจังหวะเหนือ จะขาดได้ไหมเอ่ย เอาผู้จัดการมาในก็สิงห์จอมโม เสือใต้ จะหลบอีกครั้งหนึ่งให้กับอิทิเปิมเต็มเปิมได้ไหมเอ่ยไม่ผ่านนะครับยังได้อยู่สิงห์เหนือสิงห์เหนือทิ้งให้กับผู้กองผู้กองตัดลูกนี้ ไม่เข้าครับได้สวยนะครับ
โอ้โหครับ
เสือใต้อีกครั้งหนึ่งอาชีพเบาๆจะได้เดี๋ยวผู้กองจะอัดตรงนี้ได้ไหมเอ่ยโอ้โห ไม่ครับกลับไม่เอ่ยคืนไม่คืนนะครับ เลี้ยงรอเพื่อน เสือใต้ เสือใต้ยังได้อยู่มองอีกครั้งหนึ่งลูกออก ลูกออก ส่งไปจะได้ยิงเลยยิงเข้าที่ท้ายนะครับนักกีฬาบ้านเอื้อนกันในเด้อบ้านในเตรียมในเด้อ
ถ่ายยิงอยู่นี่มอง
เอาคุณหมอไปลูกเอาลูกน้อยลงไปไม่เข้าว่าลูกน้อยลงไป
ถ่ายอยู่นี่ ถ่ายอยู่นี่อย่างเดียว
เอาออกจากสนามด้วยยิงได้ไหม ยิงได้ไหมไม่ได้ขึ้นมา ลำเลียงขึ้นมากลางสนามให้กับผู้กองผู้กองทุกนี้ไม่เข้าเอง สิงห์เหนือได้เล่นลูกนะครับสิงห์เหนือ ส่งให้เพื่อนนะครับเสือใต้ รับยังไม่ผ่านผ่านได้ไหมยังไม่ยิง ข้ามคาน ครั้งหนึ่งเสือใต้แย่งกันอยู่ได้ยิงไปเลยยิงไป ยิงไม่ได้นะครับเข้าอีกครั้งหนึ่งโอ้ มากลางสนาม จะให้เพื่อนตอนนี้มีเสือใต้อยู่สอง สิงห์เหนือยังอยู่ยังเสือใต้ยังได้อยู่นะครับหลบหลอกล่ออีกให้เพื่อนอยู่กลางสนามเสือใต้ครั้งหนึ่ง ยังไม่ฟังเสียงนกหวีดด้วยนะครับฟังเสียงนกหวีดด้วยไปตอนนี้ยิงลูกยิงไม่เข้านะครับ เสือใต้ยังได้อยู่ ส่งให้เพื่อนนะครับกลางสนามจะส่งคืนด้วยเข้ามาสอนนะครับเสือใต้ยิงกันมาสุดท้าย ไปติดเพื่อนนะครับลูกออก ลุ้น เข้าประตูเล็ก ยังไม่ผ่าน สิงห์เหนือได้อยู่สิงห์เหนือได้อยู่จะส่งให้เพื่อนนะครับเสือใต้ยังได้อยู่จังหวะสุดท้ายลูกนี้โอ้โหเต็มเข้าไปแล้ว สดใสพาเพลินนะครับเป็นผู้เสียประตู เข่าทั้งพ้น เริ่มเล่นนะครับจังหวะสุดท้าย จะรับได้หรือเปล่านะครับล้างแค่ใจบอแต่ส่งครั้งหนึ่ง สิงห์เหนือ ยังได้อยู่นะครับรอรับเสือใต้เข้าไปแย่งกันไม่ได้นะครับไปแล้วจะพลิกเดียวไม่เข้า แต่เล่นเร็วเลยครับ ให้ครับ เสือใต้ ยังไม่ผ่านสิงห์เหนือ ยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่ เข้าโอ้ น่าเสียดาย งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับระหว่างแข่งขันสิงห์เหนือกับเสือใต้3 ปีเจอกันครั้งหนึ่ง เพราะโควิด ที่ในบ้านก็เตรียมไว้นะครับเงินอาชีพเยอะแยะ อยู่ข้างสนามยังได้อยู่เสือใต้อาทิตย์นี้เดียวยังได้อยู่ส่งให้เพื่อนนะครับสิงห์เหนือ ส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้ยิงไม่เข้าครั้งหนึ่งจะยิงได้ไหมยิงจังหวะสุดท้ายยิงได้ไหม
เออ
นะครับ ลูกออกนะครับลูกออก
เคลียร์ดังๆได้เคลียร์ดังๆ
อาทิตย์สดด้วยนะ
วันเห็นหน้าอยู่
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าเห็นหน้าตอนห้องเลยวะ
ตอนนี้
นี่ครับ
เดี๋ยวจะ
ส่วนของกองเชียร์นะครับ เจ้าห้องเจ้าหัวจะเปรียบกันซ้ำใดครับรอเบิ่งในช่วงที่ฟุตบอลกำลัง
เหนือยังไม่ผ่านในการยังอยู่
เข้าจุด ไฮไลท์นะครับ
ในการมาเป็นผู้ชนะจะยิงไม่ได้ในเปิงทีมเปิงส่งกำลังอีกครั้งหนึ่งส่งคืน ลูกออก
ครับครึ่งแรกเพิ่งผ่านไปครับ ตอนนี้ผมมาพูดคุยกับคุณนิคมครับเป็น
กีฬา ความสัมพันธไมตรีนะครับในปี
กัปตันทีมฝ่ายไหนครับ
เป็นของ
2564 ที่จากลงไป4
ส่วนของ
คน 4 ชั่วโมง
สิง
กลุ่มเหนือ
ห์เหนือนะครับ
งานส่งท้ายปี
สิงห์เหนือ
เมื่อนี้
เก่าต้อนรับ
เพราะว่า
เป็นไงครับ
ปีใหม่
หลายๆสิ่งหลายอย่างที่บอกไปแล้วว่า
ก็มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับในการสนับสนุน คุณพ่อ
อัดฉีดทีมแล้วแต่บ่ได้สมหวังดังปรารถนา
คำเทศนะครับ ในการสนับสนุน
ว่าเป็นไปตามเป้าไหมครับ
100 บาท
ก็บ่เป็นไปตาม
แล้วครึ่งหลังนี่กันว่ากาว่าที่วางแผนแบบไหนดีครับ
บัตรละ 100 บาท นส
แล้ว
รัตนาบุญพจน์100 บาท
สำหรับปีหน้าบอกไว้ก่อนว่าทีมใดกับว่ากล้าสู้
นส มณีรัตน์
ทีมใดกับว่ากล้าสู้ของเหนือ
บุญพจน์ 100 บาท คุณพ่อทัพพีประกอบแสง
ตอนนี้
อันนี้
จะแก้เกมเดี๋ยวตอนนี้จะแก้เกมแบบไหนครับนี่
ขอบอกไว้
ส่วนไป
ครึ่งหลังครับ
แก้เกมคือ
ทางเมือง 200 บาท คุณแม่คำปอนปวพุทธโก 200 บาท
ชุดหลังนี่คือ ต้องยิงประตูได้แล้วอัดฉีดให้
พ่อตวินโย
จ้า
อัดฉีดครับตอนนี้จะ
ศรี 400
เสีย
ใส่แห้งอัด
บาท
อัดฉีดให้
ฉีดอย่างเดียว
นี่คืออาชีพนะครับภายในกีฬาทั้งสองทีม
เสียอัดฉีดให้ลูกละ 100 บาท
ครับนี่ครับ
นะครับ
สำหรับเหนือ
เป็นการแก้เกมครับโดยการอัดฉีดครับอัดฉีดอย่างเดียวครับตอนนี้ครับ
เป็นการแก้เกม เสียอัดฉีดให้เหนือ
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับคุณนิคมถือว่าเป็นผู้
แต่ว่า จ้า
มีบอทีมบ้าน
จัดการทีม ครับครับเอาครับวันนี้ผมคุยกับคุณแหมเจ้านายครับเมื่อกี้ได้ไปจักประตูครับ
ได้ไปที่
4-0นะครับอัดเข้าไปเต็มเต็มนะครับมีการวางแผนมาเป็นอย่างดีป่ะครับ
ตอนนี้มีการถ่ายทอดสดนะครับจาก
แล้วถ้า
อีสานไบเกอร์ทางเมือง
ถือว่าเขาเป้าวะครับวันนี้
เขาเบิ่งทีมชุดใหญ่มาแล้ว
ถาวรจันทร์สำอาง
อ๋อ
เขาเบิ่งทีม
ในช่อง YouTube ออกทั่วโลกนะครับพี่น้องติดตามได้
ซื้อชุดใหญ่มาแล้วเขาเลยเรียนตามนั้น
บ่มีเกงขาม
ติดตามได้
กาว่าที่เอาเพิ่มอีกยักประตูครับคุณแมวครับ
กำลังสัมผัสในทีมเปิมโยม
ก็ที่ แบบมีสภาพแล้วที่
นะครับในการ
บ่
สี่ออนเอากองเชียร์เด็กๆเขานี่มาเชียร์ทีมไหนครับวันนี้ครับ น้องเฟิร์สครับเชียร์ทีมไหนมื้อนี้
ตอบไหมลูก ตอบ
สิงห์เหนือครับ
เชียร์ทั้งสองทีม
สิงห์เหนือสิงห์เหนือครับโอ้ ไปเชียร์สิงห์เหนือครับเอาน้องอย่างแน่นี่มื้อนี้มาเชียร์ทีมไหนครับมื้อนี้ครับ
นะครับ
เสือใต้นำไปแล้วเด้
โอ้น้องอามตัวนี้จำไม่ได้โอ้เสือใต้ว่าเฮ้ยที่สิงห์เหนือ
เสือใต้นำไปแล้ว
นะครับนะครับ
อ๋อ 4-0นะครับเสือใต้มื้อนี้ครับ
4-0
อันนี้น้องอย่างแน่เนาะจำเสือไม่ได้ครับน้องเสือน้อง
น้องโชคน้องตี
โชคนี่น้องตีโอ้เป็นบ้าวแล้วครับหนูนี่มาเชียร์เต็มที่แล้วครับน่าจะเชียร์สิงห์ใต้เห็นไหมครับเสือใต้เสือใต้ เอานะครับ
ต่อไปจะเป็นนักกีฬาในอนาคต
ครับนี่แหละครับนักกีฬาในอนาคตครับนี่แหละครับ เอามาอย่างนี่ คุณครู่เอครับเอื้อนง่ายๆครับหรือคุณอานัทหงวิไลครับถือว่ามาเป็น
มาจากงานมาอื่นยาวมาต่อเลย เป็นกรรมกรโอ้
กรรมการครับเป็นกรรมการว่ามันกรรมกรครับ
ได้กรรมกร
ถือว่าเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์ประจำปีได้ทีเดียวครับถือว่าทุกปีก็ต้องเรียกใส่เรียกเอื้อนเรียกหานะครับ
มาจากหลายงานนะครับ
มาจากรายงานที่
แหมมึงแต่งการแต่งกายมันเลยบ่ได้เรียบร้อยครับบ่ได้ชุดพละ
ดี ยังมาท่านครับถือว่า
ฝ่าว่าต้องเปลี่ยน
รับผิดชอบในส่วนของ บ้านของบ้านหัวฝายเฮานี่แหละครับเป็นงานประจำปีคงจะประสานกันไว้โดยตลอด ครับต้องขอบคุณมากๆครับ นี่ผมบุกเข้ามาสู่ทีมของ
บอกว่ากับวันเที่ยวเสียกันเนี่ย
สิงห์เหนือครับรู้สึกว่าจะมีการปรับเกมปรับแผนแบบไหนครับคุณเฮียงครับ
เตรียมรูปแบบไหมครับสิเล่นลูกยิ่งอย่างเดียวบ่นี่
โอ้ยิ่งอย่างเดียวมาครับ
ครับ
โอ้นี่เป็นแผนลับครับผมก็ถือว่าผมเป็นไสศึกครับ
ว่าหันทดสอบลงอันนั่นเบิ้งเกมเขาเจ้าซื้อ
อ๋ออันนี้ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
ครับ ครับ
บ่มีปัญหา
ผมมีปัญหาครับ
บ่มีปัญหานะครับตอนนี้ครับ
สู้ครับสู้
นี่ครับ นี่ครับ ถือว่าอันนี้ก็กองเชียร์กิตติมศักดิ์ครับ นี่ครับกองเชียร์กิตติมศักดิ์คุณเพื่อนครับได้รับตำแหน่งไปโดยปริยายครับ อยู่ข้างถนนไงง่องเลยครับ เอาละครับมื้อนี้จะมีการแก้เกมกันแบบไรครับก็นี่ของฝ่ายของ สิงห์เหนือครับนี่การวางแผนกัน
เอาเยอะนะวันเดี๋ยวผมจะขึ้นไป
กับคู่รักคู่แข่งนะครับจะได้ก็ตามในเกมกีฬานี่ก็ต้องเล่นกันอย่างเต็มที่นะครับ
ยืนหลังเลยก่อน
เล่นกันอย่างเต็มที่
ว่าต้องเล่นยืนหลัง
หมูมีไว้นาเลยนะครับมื้อนี้ครับ
เดี๋ยวผมจะได้ดัน
เกมคือเกมนะครับ
ใส่เก่งอย่างเดียวหูอยู่ดอก
เนี่ย
ปล่อยให้แหน่
นะครับผมมาเบิ่งแอบเบิ่งเบื้องหลังครับ
ไอ้จักประตูนี่แม่
แอบเบิ่งเบื้องหลังครับ
เสียบไรพ่อประตูติด
บ่มันราคาคุยนะครับเมื่อกี้ตอนนี้มีการมาต่อรองกันหลังไมค์ครับ
เขาไม่ได้ขอดอก
ให้เพื่อนเสือใต้อยู่สองจะได้ยิงไหม ไม่ได้ยิงนะครับยังได้อยู่ ให้กับเสือใต้อีกครั้งหนึ่งส่งกลางยังไม่ผ่านนะครับสิงห์เหนือส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งจังหวะสุดท้าย ยิงได้ไหมเอ่ยไม่ได้นะครับเสือใต้ได้อยู่หนึ่ง ไอ้ตีฟอง กับเพื่อนในกระโดดส่งเข้ากลางผู้กอง ยังไม่ส่งคืนอีกครั้งหนึ่ง จะได้ให้เพื่อนผ่านเลยว่าสุดท้ายไม่ได้นะครับเสือใต้ยังได้อยู่เข้าซ้ายเข้าขวาล็อกให้เพื่อน เสือใต้ ติดยังไม่ผ่าน ยังได้อยู่นะครับเสือใต้ยังยิงลูกนี้ ยังไม่ผ่าน สิงห์เหนือ เพื่อนนำได้เล่นนะครับ เล่นเคาะกันเบาๆ เดี๋ยวผ่านให้กับผู้กอง ลำเลียงลูกจะได้ยิงไหมไม่ได้ยิงนะครับให้กับ15ยังไม่ผ่าน เสือใต้ รอตอนนี้จังหวะดูยังไงได้ยิงยังไงไอ้ผู้กองยิงไม่ได้นะครับ ไม่รู้จะขาดอะไรสักอย่างนะครับ เสือใต้ยิงลูกนี้เข้าประตูเล็ก นะครับสิงห์เหนือ เปลี่ยนกัน เล่นเลยครับไม่ได้ยินเสียงนกหวีดนะครับ กรรมการ ดูอยู่นะครับ สิงห์เหนือได้อีกครั้งหนึ่งครับผู้กอง ตัดยิงลูกนี้เรียบร้อยนะครับ ตามมาแล้วครับ เสือใต้นะครับส่งให้เพื่อนนะครับมากลางสนาม ยังไม่ผ่าน ขอกันเบาๆให้กับผู้กองครั้งหนึ่ง
ยิง
จะได้ยิงไหม ยังช่วยเพื่อนอยู่หน้าประตูอยู่ ส่งสิงห์เหนือยังได้อยู่นะครับสิงห์เหนือยังช่วยกันดีส่งให้เสือใต้เสือใต้ได้อีกครั้งหนึ่ง ปล่อยให้ลูกออก ยิงอีกครั้งหนึ่งไม่เข้า สนามแต่ส่งให้กับผู้กองผู้กองยังไม่ผ่านนะครับเสือใต้ยังมีสองคนซ้อนอยู่ เล่นได้อยู่นะครับผู้กองยังได้อยู่สิงห์เหนือยังได้ส่งคืนให้กับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งคุกคีกันอยู่กลางสนามจะส่งให้กับไอ้แว่นดำไอ้แว่นใส่เข้าซ้ายเข้าไปเลยไม่เข้านะครับไม่รู้ไอ้แว่นดำเข้าซ้ายให้กับผู้กองตอนนี้ยังไม่เข้าเข้าไม่เลยยังได้อยู่คุกคีกันอยู่หน้าประตูยิงกันเลยไม่ได้นะครับสิงห์เหนือ เสือใต้ สิงห์เหนือเนี่ยจังหวะสุดท้ายยังได้อยู่
ว่างเบาๆมาว่างเบาๆมาดี
ส่งให้กลางสนามนะครับสิงห์เหนือเอาไปกำลังผู้กองเข้าไม่เข้า
ไว้
ไม่ยิงไม่ได้นะครับได้อยู่ ส่งให้เพื่อนไหมวางเลยนะครับ
เอาไหม เอาไหม
ส่งให้ครั้งหนึ่งอยู่กลางสนามจากเบอร์45ไปแล้วสามารถไว้ จะเบอร์สเปอร์ยิงไม่เข้า เสือใต้ส่งให้เพื่อนไปอีกหนึ่ง ได้ไหมได้ยิงไหมไม่ได้ยิงนะครับไปได้อยู่ ยังได้อยู่นะครับ
แน่นบอลแน่นบอลครับเจ้ามือเล่นแม่
ได้เล่นนะครับ ให้กับเพื่อนส่งอีกครั้ง ล้ำ จะตามทันไหมเอ่ย คุณ ให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งผู้รักษาประตูเข้ามาเซฟ ยังได้อยู่นะครับ เสือใต้ยังได้อีกครั้งหนึ่ง ย้อนนะครับลูกย้อนให้ทีมส่ง อีกครั้งหนึ่งโอ้สามารถไปประสนี เสือใต้ลำเลียงลูกขึ้นมายังไม่ผ่านสิงห์เหนือ จะยิงลูกนี้ลูกไป คุณเพชรซ้ำลูกอีกครั้งหนึ่ง เข้าไปแล้ว 2-5ไอ้จังหวะสุดท้ายได้ไหมเอ่ยไม่ได้นะครับ เบอร์ 7 ไปเพื่อนอีกครั้งหนึ่งผู้กองเข้าในไทยยิงได้ไหมเอ่ยคุณเพชรอีกครั้งหนึ่งได้ไหมไม่ได้เลยครับ ไอ้เจมเปิมเข้าไปขวาง กางเกงก็ขาดเบิ้งเด้อเป่ากางเกงขาดพี่น้องเลย ไม่ไหวแล้ว เอาคุณเพชร เข้าไหมเข้าไปแล้วครับ โอ้โหสุดยอด 3-5อีก2ลูกนะตามทันหรือเปล่านะครับสิงห์เหนือ เอาไปแล้วครับสิงห์เหนือ จะตามทันเลยนะครับ ตามทันเลยได้ยิงไหมได้ยิงไหมเลยไม่ได้ยิงตอนนี้เสือใต้ยังได้อยู่ ลูกใต้ไหมเสือใต้เข้าซ้ายจะให้กับเพื่อน ยังไม่ผ่านนะครับยังไม่ผ่านจะผ่านไป2-1 2-1ยิงไม่เข้านะครับเสือใต้ยังได้ให้กับเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง สิงห์เหนือสูงอีกครั้งหนึ่งยังออกกันอยู่ยังสูสีกันอยู่ อยู่ค่อนสนามผู้กองได้อีกครั้งหนึ่งเข้าที่ขวาโอ้ จะทำได้ ยิงอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหเสือใต้ ลำเลียงลูกขึ้นมานะครับยังไม่ผ่านเราสิงห์เหนือ สิงห์เหนือยังได้อยู่ ส่งให้กับเพื่อนนะครับกลางสนาม ยังหลบ อยู่ตอนนี้อยู่คนเดียวไปไม่ได้นะครับ จะส่งให้กับผู้กองเบอร์7นักกีฬาทีมชาติโอ้ย รักษาประตูนะครับส่งมากลางสนาม ยังไม่ผ่านครับ ยังได้อยู่ สิงห์เหนือส่งให้เพื่อนนะครับเบอร์15จัดได้มง เสือใต้1-2 1-2เฮ้ ประตูต่อ3เสือใต้นะครับ6ประตูสิงห์เหนือได้3ประตู ตามไปแล้ว3ประตูนะครับ <laughs> สิงห์เหนือ เป็นนั้นว่านะครับ เอาลงลาไปเอาเชือกมาเนี่ยลุงบอก
ตอนนี้เกมคู่รักคู่แค้นนะครับระหว่างสิงห์เหนือเสือใต้กระจบลงไปนะครับผลปรากฏว่า สิงห์เหนือได้3ครับเสือใต้ได้6ประตูครับรู้สึกว่าคู่ขี้จูดีหรือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นที่น่าติดตามในแต่ละปีซึ่งจะเป็น
สำหรับนักกีฬานะครับที่ตามมีอัดฉีด
ประเภทนี้นะครับในการแข่งขันคู่
1,300 บาท
ถือว่าประกาศศักดาในแต่ละปีกันแล้วกันนะครับ
ทีมไหนชนะลืมได้บ่
ซึ่งมาชนกันในมื้อนี้ก็ถือว่ามีความมั่นพอสมควรครับทางช่องอีสานบ้านเกิดสาระบันเทิงก็ได้นำมาให้พี่น้องได้ติดตามชมกันครับกับช็อตเด็ดช็อตดีสนุกสนานนะครับตามกันมาครับในช่วง
เอ๊ะ ว่ามันเสมอกันบ่ เอาส่งตัวแทนมารับเงินด้วยนะครับ ตัวแทนนะครับของทีมเสือใต้
อีกสักครู่หนึ่งจะมีกลุ่มของแม่บ้านนะครับ
อายบ่ไปบ่
ที่จะมา
มารับเงินอัดฉีด
ละไปน้ำ
แข่งขันสู้
นะครับ
อายบ่
กันให้ท่านได้ชมอีก
1,300 บาท
ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปน้ำบ่สิไปน้ำอายบ่
แมตช์หนึ่งครับ ตอนนี้นะครับกำลังไปครับทีมเสือใต้ครับ นำไป6-3นะครับ
ชนะไปด้วย
6-3
ไปนำไปนำบ่ละไอ้ที่พาไปเที่ยวอีสาน
สกอร์
ไปกราบยาโมขอพรไปดูลำฟ้อนขอนแก่นมีงาน ไปอุดรไปมุกดาหารไหลเรือไฟจังหวัดบึงกาฬไปไหมหนองครานไปน้ำอายบ่ ไปเลี้ยงฝ่ายหน่อย
<laughs>